สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อันจะมา unboxing นะครับกับไม้แบดมินตันนะครับของ kumpoo รุ่นเหอเป่ยนะครับโอเคครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะจ๊ะแกะกันเลยจ้ะ อ่ะแกะมานะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะจ๊ะก็จะมีกระเป๋าหนึ่งอันนะครับผมโอเคครับแล้วข้างในนะครับก็จะเป็นบุนะจ๊ะกับไม้แบดมินตันนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราแกะต่อเลยจ้า อ่ะ โอเคครับเป็นร้านที่ packaging ได้แน่นหนามากนะจ๊ะโอเคครับปึ๊บแกะมานี่จ้า นะครับเราก็จะได้การแพ็กเกจที่แน่นหนานะจ๊ะ นี่อันนี้นะครับก็จะเป็นเอ็นนะครับอันนี้ก็จะเป็นซองนะจ๊ะแล้วก็ตัวนี้ครับ อ่ะ grip จาก grip มี grip ไม่เป็นไรนะจ๊ะ grip พี่เลือกสีแดงนะครับเฮ้ยร้านนี้แพ็กเกจแน่นหนามากนะจ๊ะแพ็กเกจแน่นหนามากนี่จ้าสภาพกล่องนี่หนึ่งในสี่ที่ซื้อมานะครับก็เพราะสภาพเพราะกล่องนะจ๊ะมันสวยมากแกะมาจ้าแกะมา ตรึน นี่ นี่ครับสวยมาก ตรงนี้นะจ๊ะ ตึ๊ดตึ๊ด อ่ะนะครับ เป็นนะครับ cover นะครับ cover ถุงนะครับก็ kumpoo นะครับโอเคจ้ะ คราวนี้เรามาดู main หลักของเราดีกว่านะครับกับพระเอกนะจ๊ะนี่ครับปึ๊บ แกะมา นี่จ้ะ โอเคครับอันนี้ก็เป็นข้างหน้านะครับปึ๊บออกไปนะนี่ตึ๊บ นี่ให้ดูสาเหตุที่ซื้อมานะครับขอบอกนะครับพอดีนะครับชอบ blackpink นะครับก็เห็นนี้แบบว่าดีมากเลยอ่ะเป็นแบบสีชมพูแบบ blackpink โอเคนะเฮ้ยจับสัมผัสดีมากอ่ะงานเนียนนะครับเป็นงานสีด้านนะไอ้นี่คืองานสีด้านนะครับดังนั้นเนี่ยใครชอบแบบชมพูด้านๆได้นะจ๊ะเฮ้ย ดีอ่ะดีอ่ะให้ความชมพูด้านที่ดีนะครับแล้วก็เนี่ยอันนี้คือการลง paint นะครับลง paint โอเคนะ อันนี้ครับมีการ paint สีไม่ใช่สามมิตินะครับเพราะว่าถ้าเกิดบางรุ่นของ kumpoo อ่ะอย่างเงี้ยนะครับตัวเนี้ยตรงเนี้ยเขาจะยิงเป็นเลเซอร์นะครับแล้วก็จะมีความเป็นสามมิติขึ้นมานะครับแล้วก็พ่นสีก็มีสามมิติแต่อันนี้ไม่ใช่นะครับแต่ว่านี่คือพ่นสีละเอียดนะ เฮ้ยดีดีดี เนี่ยเห็นไหมครับ Special from hebei Provincial Team นะครับก็คือของทีมมณฑลเหอเป่ยนะครับโอเคนะเฮ้ยโอเค สภาพนะครับโอเคมากเลยอ่ะข้างบนนะครับเขียนไว้นะครับคำว่าอันว่าคำว่า under control นะจ๊ะ โอเคจ้ะ แม่ดีมากดีมากครับงานเนียนงานเนียนจ้ะงานเนียนก็ โอเคจ้ะก็ถือว่าได้อยู่นะจ๊ะโอเคครับเดี๋ยวก็จบเดี๋ยวก็ไปลองตีมาเดี๋ยวก็มาลองรีวิวต่อนะครับผม โอเคครับทุกคนพี่ก็กลับมาจากการทดลองตีนะครับโอเคครับเมื่อกี้ลืมบอกไปนะครับกับเรื่องของสเปคนะจ๊ะโอเคเดี๋ยวพี่มาพูดนะครับอย่างแรกนะครับวัสดุที่ใช้ทำนะครับมาจาก High Modulus Graphite บวกเทคโนโลยีนาโนนะครับซึ่งนะครับก็เป็นมาตรฐานทั่วไปนะครับเพราะว่าไม้แบตนะครับถ้าเกิดใช้คาร์บอนอย่างเดียวนะครับเฮ้ยมันจะแข็งดังนั้นเนี่ยเขาก็ต้องมีพวกเทคโนโลยีนาโนเข้าไปนะครับเพื่อให้มันมีความยืดหยุ่นนะครับและคราวนี้นะครับถ้าอ่านตามสเปคนะครับตัวนี้นะครับอยู่ที่82กรัมนะครับหรือ 4U grip อยู่ที่ G5 แล้วก็ขึ้นเอ็นได้สูงสุดที่30ปอนด์ balance point อยู่ที่290นะครับโอเคครับก็ประมาณนี้นะจ๊ะแล้วก็ตรงนี้นะจ๊ะนี่ครับก้านอยู่ที่ 6.8 นะครับ ก็จะมีความ slim นิดนึงนะครับแต่ก็ไม่ slim มากนะเพราะก้านทั่วไปอยู่ที่ 7.0 นะแล้วถ้าเกิด slim ก็จะ 6.6 ใช่ไหมอันนี้ก็จะ 6.8 นะครับบวกกับนะครับความแข็งอยู่ที่ 8.3 นะครับก็คือแข็งเลยนะครับแข็งเลยอ่ะอันนี้ตีแล้วรู้สึกเลยแข็งนะครับลืมบอกนะครับความประทับใจแรกที่พี่ ออกมาจากกล่องนะครับ นี่จ้าคุณดูตรงนี้ครับ นี่ เฮ้ยค่อนข้างชอบนะเพราะไม้แบตทั่วไปคุณดูนะนี่เห็นไหมครับมันจะเรียวๆเนี้ยแต่ว่าถ้าตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเห็นไหมครับมันจะมีความป้านกว้างออกอ่ะมันทำให้เราสามารถเนี่ยใช้เทคนิคการดาดอย่างนี้ครับโดยการวางตรงนี้ได้อย่างพอดีนิ้วโป้งนะครับดังนั้นเนี่ยตัวนี้นะครับรู้เลยนะครับแค่หยิบขึ้นมาก็รู้เลยว่าไอ้ตัวรุ่นเนี้ยมันดาดดีแน่นอนนะครับถ้าคุณใช้เทคนิคอย่างนี้เป็นนะครับและก็อย่างหนึ่งที่พี่อันชอบคือนะครับเฮ้ย grip ค่อนข้างที่จะดีนะ grip ค่อนข้างที่จะดีพี่อันพูดเสมอนะครับว่า ไม้แบตเนี่ยที่ราคาเกิน 3,500 นะครับทุกรุ่นนะครับ grip อยู่ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับแต่ถ้าเกิดต่ำกว่า 3,500 นะครับ ก็พูดตรงๆนะครับว่ามีแค่ 20% นะครับก็คือ1ใน5เท่านั้นนะครับที่ grip สามารถใช้ได้อีก4ใน5เนี่ยมัน grip ใช้ไม่ได้นะครับมันต้องเปลี่ยน grip นะครับตัวนี้จัดอยู่ในประเภทหมวด1ใน5นะครับเฮ้ย grip ที่แถมมาค่อนข้างที่จะดีเลยโอเคครับเรานี้เราดู feeling ในเรื่องการตีกันนะครับอย่างแรกนะครับไม้ตัวนี้มันแข็งนะครับ feeling บอกเลยตรงแข็งตีแล้วแข็งนะครับแต่นะครับไอ้ก้านที่มัน slim อ่ะ 6.8 ดังนั้นเนี่ยมันก็ช่วยในเรื่องของการดีดนะครับโอเคเรามาดูเทียลูกนะครับ1ลูกตบนะครับตัวนี้ ก้านแข็ง 6.8 นะครับมีการช่วยในการออกลูกนะครับดังนั้นเนี่ย ต้องปรับตัวเพราะอะไรครับถ้าเกิดคุณดูนะไม้ส่วนมากเนี่ยเดี๋ยวนี้ยุคนี้เขาจะเริ่มต้น295 300 305นะครับบางรุ่นก็310ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณตีนะครับพวกรุ่น295มาหรือ300อยู่แล้วเนี่ยคุณมาได้290นี่คุณบอกว่าพี่อั้นทำไมมันเหินจังเลยอ่ะ คุณปรับตัวนิดนึงนะครับไม่เป็นไรนะครับไม้ก้านมันแข็งอย่างเงี้ยเฮ้ยมันก็แบบเฮ้ย ใช้ข้อมือนิดนึงปรับตัวนิดนึงก็ได้ตามที่คุณต้องการนะครับแต่ถ้าเกิดคุณตีช่วงแรกเหินนะครับก็คือลูกมันจะสูงไปนิดนึงอ่ะอันนี้ต้องปรับตัวนะครับในเรื่องของลูกตบอย่างที่สองนะครับในเรื่องของลูกดาด โอ้ คุณดูนะครับไอ้ตรงเนี้ยทำรองนิ้วโป้งได้พอดีได้ขนาดนี้นะครับ ลูกดาดทำได้ดีนะครับ ยิ่งคุณใช้ทักษะอย่างนี้เป็นเนี่ย ลูกดาดยิ่งดีนะครับ ก็บางคนอาจถามว่าพี่อั้นใช้ได้หรือเปล่าเทคนิคเนี้ยพูดตรงๆนะถ้าตอนซ้อมอะทำทันอยู่นะ แต่ตอนเล่นทำไม่ค่อยทันนะครับ มันดาดกันเร็วมากครับทำไม่ค่อยทันนะครับ ก็พูดตรงๆนะครับ แต่ว่าลูกดาดดีลูกดาดดี ยิ่งคุณใช้ทักษะเงี้ยวางนิ้วโป้งนี้ได้ ดีมากนะครับ อย่างที่3นะครับ ลูกเซฟโอเคนะ ไม้ก้านแข็งเนี่ย 6.8 สปริงดีนะครับ เซฟไม่เปลืองแรง แล้วก็อย่างที่4นะครับ คือสุดท้ายลูกหยอด โอ้โห ไม่ต้องกังวลนะครับ ไม้ก้านแข็งนะครับ ยิ่งคุณนะครับ ถ้าเกิดขึ้นนะครับ เอ็นพวกอะไร พวกสาย control ด้วยเนี่ย โอเค ยิ่งดีนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็แบบว่าอะไร ลูกหยอดก็ดีนะครับ ได้ในตำแหน่งที่ต้องการนะครับ โอเคครับ ก็ถือว่าทำได้ดีครับทำได้ดี ถ้าเกิดไม่นับลูกตบนะ ลูกตบคุณต้องปรับตัวนิดนึงนะ เพราะไม้ตัวนี้ส่วนมากมัน 295 300 หมดแล้วนะครับ นอกนั้นก็ถือว่าดีหมดนะครับ แต่นะครับ ไม่เหมาะกับมือใหม่นะครับสำหรับมือแรก คือถ้าเกิดใครบอกว่าพี่อั้นไอ้ตัวเนี้ยผมไม่เคยตีแบตเลย ผมอยากได้เป็นไม้แรกได้ไหม ไม่แนะนำนะครับ เพราะมีก้านแข็งนะครับ ใครที่อยากได้ไม้แรกนะครับ คุณไปดูพวกไม้ก้านกลางนะครับ ไม้อ่อนไปตีก่อนนะครับ ไอเนี้ยเหมาะสำหรับคนที่ตีเป็นแล้วนะครับ หรือว่าตีมาสักระยะหนึ่งอ่ะ ใครที่หาไม้ที่2ไม้ที่3นะคุณมาลองดูตัวนี้นะครับ คุณก็จะได้ แต่ถ้าเกิดคุณนะครับ ไปตีไม้ตัวนี้เลยนะครับ โดยที่ไม่มีทักษะก่อนคุณบอกว่าพี่อั้นแข็งพี่อั้นเจ็บนะครับพี่อั้นมันเปลืองแรงนะครับ เพราะคุณต้องรู้จักการส่งแรงก่อนนะครับ คุณถึงจะใช้ไม้ตัวนี้ได้ครับ โอเคครับเดี๋ยวจบการรีวิวคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับ ชอบก็ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ รวมถึงใครอยาก support พี่อั้นนะครับก็มีช่องทางของธนาคารออมสินขึ้นอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ หรือว่าใครสนใจไม้นะครับ เดี๋ยวพี่อั้นทิ้งลิงก์ร้านแล้วให้แล้วครับ ก็ไปคุยกับร้านเองนะครับว่านะครับ เรื่องของราคาเรื่องของอะไรอย่างเงี้ยครับ เรื่องโปรโมชั่นมีอะไรบ้างก็ไปคุยกันเองนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวจบการรีวิวคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับ ก็กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า